สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูไม้โลบิเวียนะคะ สีใหม่ที่สวนมุมเกษตรนะคะ ตัวนี้จะเป็นไม้เมล็ดนะคะ ที่เพาะขึ้นเองที่สวนมุมเกษตรนะคะ เมื่อปีสองปีที่แล้วนะคะเนาะ รันรหัสไว้ที่ หกสิบเจ็ด นะคะ Happy Home Cactus ลำดับที่ หกสิบเจ็ด นะคะ ปี หกสี่ นะคะ เอช พี เอช หกสิบเจ็ด ขีดหกสี่ นะคะ อ่ะ ตัวนี้สีดอกของเขาจริงๆเนี่ยตรงกลางดอกเขาจะเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็ไล่ออกมาเป็นสีส้มด้านนอกนะคะ ก็เลยดูถ้าดูรวมๆของเขาก็จะออกเป็นโทนสีส้มนะคะ โทนชมพูออกส้มๆนะคะเนาะ สีไม่รู้ว่าสีถ่ายออกมาจะเห็นชัดหรือเปล่านะคะ แต่เท่าที่ดูเหมือนจะไม่ค่อยติดสีนะคะ เกสรเขาฟุ้งดีนะคะ แล้วก็เกสรตัวเมียเขาก็เห็นชัดเจนนะคะ กลางดีเนาะ อีกสักพักเขาน่าจะกลางดีกว่านี้นะคะ เราสามารถที่จะผสมเกสรติดง่ายนะคะ สำหรับแคคตัสที่เขากลางดีแบบนี้นะคะ เอาไปเป็นพ่อพันธุ์ก็ได้ดีเลยทีเดียวนะคะเนาะ ที่จริงเขาเป็นสี two-tone เนาะ แต่เป็นสี two-tone ที่แบบเป็นโทนกลืนกันนะคะ เป็นสี two-tone ที่กลมกลืนกันก็เลยเห็นเขาไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะ เหมือนกับสีอื่นๆ ถ้าสีอื่นๆ สมมติสีชมพูสีขาวอะไรเงี้ยจะเห็นความแตกต่างชัดเจนนะคะ แต่ว่าต้นนี้เนี่ยเขาจะออกเป็นสีชมพูกับสีส้มนะคะ เขาก็เลยกลืนกันไปนะคะ ก็เลยเห็นความ two-tone เห็นความชัดเจนของความต่างของสีเนี่ยไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะ แต่จริงๆเขาสวยมากนะคะ เป็นกลางดอกของเขาจะเป็นสีชมพูสว่างเลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็กลีบดอกของเขาหนาหลายชั้นเลยทีเดียวนะคะ ปลายกลีบของเขาแหลมนะคะสำหรับต้นนี้นะคะ ดอกของเขาใหญ่นะคะ ไม่ใช่ใช้ดอกขนาดเล็กนะ ดอกของเขาขนาดใหญ่มากนะคะเนาะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสะสมเลยทีเดียวนะคะ ถ้าใครที่ กำลังหาไม้นะคะไซส์ดอกใหญ่นะคะ เอาไปเป็นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ก็ตัวนี้ก็เหมาะสมเลยทีเดียวนะคะ ไม้รหัสปี หกเจ็ดขีดหกสี่ นะคะ สีเขาก็เป็น two-tone เพียงแต่ว่า two-tone ไปในโทนเดียวกันนะคะ เขาก็เลยไม่ชัดเจนเท่าไหร่แค่นั้นเองนะคะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่หัวเขาสวยนะคะ หัวเขาสวย หนามเขาสวยนะคะ หนามเขาไม่ยาวนะ หัวเขาอวบอ้วนสมบูรณ์นะสำหรับต้นนี้นะคะ แล้วก็ดอกของเขาดกมากนะคะ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะตุ่มดอกเขาดกมากนะคะ มารอบเลยนะ หลังจากที่เขาบานบานชุดนี้เสร็จอีกสักพักหนึ่งเขาก็จะบานอีก แล้วก็ขาวๆเล็กๆพวกนี้ก็เป็นตุ่มดอกทั้งหมดนะคะ ตุ่มดอกเขากำลังออกทั้งหมดนะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวดอกดกที่สุดอีกตัวหนึ่งเลยละกันนะคะเนาะ ยังไงก็พาเพื่อนๆมาดูความสวยงามของไม้รหัสตัวนี้นะคะ ตัวใหม่ที่สวนมุมเกษตรแค่นี้ก่อนนะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ